คุยอะไรกันเงียบเชียว
สวัสดีครับ
ที่จ้ะ
โอ้สารวัตรนุ้ย
ครับ
โอ้วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวก็ตั้งด่านตรวจตามปกติแหละ
อ๋อครับสวัสดีครับ
เอ๊ะแต่ว่า นี่ร้านใหม่เหรอ
ร้านใหม่ครับร้านของเฮียเมธาเขา
แล้วเจ้าของร้านไปไหน
อ๋อเฮียเมธาครับ
ครับ
ไม่ค่อยอยู่ร้านหรอกครับ
ไปไหนเขาอ่ะ
ชอบออกไปไลฟ์สดช่วยร้านอื่นเขาอะครับวันๆไม่ค่อยมาร้าน
อ๋อ เออโอ้นี่พนักงานเหรอค่ะหน้าตาจิ้มลิ้มเชียร์
ใช่ครับ อ่าเซลครับ
เออ อ๋อเป็นเซลล์
ครับผม
แล้วนี่คืออะไรครับ
โอ้ วันนี้เปิดร้านวันแรกครับเราก็เลยมีรางวัลพิเศษให้
อืม
หมุนวงล้อปั๊บรับรางวัลได้เลยครับผม
เฮ้ย หมุนแล้วได้รางวัลเหรอ
หมุนแล้วได้รางวัลครับ
ผมพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วครับสารวัตร
จะลองหมุนดูไหม
ได้ครับ
เอาหมุนไปลองที่ไป
เชิญครับ
หมุนวงล้อนะครับผม
ใช่ใช่
ครับผม
ได้เลยครับผม
อ่า
แล้วรับรางวัลเลยครับ
ป้า บวิวิ
โอ้โห
เป็นไงจ้าหลุย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ นี่ผมถามจริงอะ
โอ้ยเลย
ฮะคุณเป็นตำรวจมาได้ไงหมุนนะหมายถึงว่าไม่ใช่หมุนแบบนี้เขาให้เอามือหมุน
เอามือหมุน
เขาใช้มือหมุนเออดู
ตายแล้ว ดู
จริงเชียว
ป๊าบป๊าบ
นี่มันต้องเอามือหมุนอย่างนี้ถึงจะได้แล้วเว้ย จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อะไรครับ
ไปทำตลกอะไรก็ดูเนี่ยถอยมาเลย เดี๋ยวผมหมุนให้ดู
ได้ครับ
ไม่ได้ล็อกอะไรนะ
ไม่ได้ล็อกครับ
โอเค
ได้อะไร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 
อย่า ไอ้
โอ้โห
ได้น้องสองคนขนกลับบ้านเลย
เดี๋ยวน้องไปส่งที่บ้าน
เอออันนี้ได้อะไรครับ
เลือกได้เลยจะรับสูตรไหนครับ
โอ้โห สุดถ้าอย่างนี้นะเอามาสิบตันเลย
ฮะ
สิบตัน
เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วช่วยเอาขนไปใส่ท้ายมอไซค์ให้ผมด้วย
โอ้ย
ไปมองไป
สารวัตรครับยี่สิบตันใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์คุณบ้าหรือเปล่าครับสารวัตร
ทำไมอ่ะ
น้ำยกเหินฟ้าเลยนะครับท่าน
ก็ขนไปทีละกระสอบทีละกระสอบทีละถุงดิเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจครับ
ยังไงวันนี้ขอยืมพื้นที่หน่อยแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับตามสบาย
ครับขอบคุณคุณเหน่งมากเลย
ขอบคุณครับสารวัตร
ขอบคุณน้องๆสองคน
ขอบคุณครับ
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
ด้วยนะ
เอ่ออนุญาตครับสารวัตรครับเอ่อตอนนี้ผมมีเรื่องอยากจะ
นะครับ ครับผม
รายงานท่านครับ
มีอะไร
ผมอยากจะขอเบิกงบจากทางราชการครับ
เอาเอาไปทำอะไร
ซื้อเข็มขัดใหม่ฮะ
หืม เข็มขัดเราไปไหน
อ๋อลูกใส่ไปโรงเรียน
เออ ของเราใส่ราชการคุณเอาเข็มขัดให้ลูกไปได้ไง
คือลูกไม่มีไม่มีเข็มขัดครับ
เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปฏิบัติหน้าที่อะไรก่อนโอ้โหไม่ตั้งไม่ได้เห็นไหมไอ้พวกนี้แก๊งมอไซค์มากันอีกแล้ว
ใช่ แล้วช่วงดึกๆเนี้ยมาชอบมาแว้นกันครับ
เริ่มแข่งกันแล้วไอ้พวกนี้น่าไงมาแล้วกันมาแล้วนะ มาเร็วซะด้วย เฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้โหมาเป็นฝูงเลย เฮ้ย มันไปตั้งนานแล้ว เฮ้ย
มันดังเยอะจัด
ไปกันแล้ว
เฮ้ยไปไปครับละ
ไปไปดักนี่บอกจอดแล้วดับเครื่องเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยตัดตัด
เข้ามา
โอ้มาแรงนะครับสวัสดี
เข้ามานี่
เอ้ยเอ้ย
หยุดเลยเฮ้ยพอ
เอ้ยน้องน้องน้อง
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
อะไรจ้าอะไรจ้า หยุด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 เลยดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องเลย
เข้ามา พอ หยุดเลยหยุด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 
ลงจากรถเลยน้อง
ตำรวจ
ลงเลยลงเลย ลงจากรถเลยไอ้นี้ต้องยึดรถ เฮ้ยออกไงเนี่ยออกไงเนี่ยฮะฮะมึงขัดขืนการจับกุมเหรอฮะแล้วมึงกดแล้วทำไมไม่ดึงออกล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาลงจากรถมา
ลงจากรถมา
เฮ้ย
เดี๋ยวครับได้แล้วครับ
ไอ้มึงเอากุญแจกูไปไหมอะ มึงเอากุญแจกูไปไหม ฮะ
สารวัตรครับรถนี่ผิดผิดทุกอย่างเลยครับ
อ่าค่อยๆคุยกับเขาไป
กุญแจกูไอ้เอาโทรศัพท์มาดิ
ใจเย็นใจเย็น
ว่ามาโทรศัพท์มาดิ
ใจเย็น
เอาโทรศัพท์มาดิ แม่งตาจอลื่นอะไรของมึงเนี่ย เอามาดิมึงเอาโทรศัพท์มาดิ
ใจเย็นใจเย็นแก
กุญแจกูอยู่ไหนกุญแจกูอะ
มึงใจเย็น
แม่งอะไรของแม่งวะไอ้แม่มึงเอากุญแจกูมาเลย
มึงตำรวจ
พูดดีๆนะนี่คุยกับตำรวจนะเว้ย
ก็กุญแจกูรถกระบะซิ่งมีเยอะแยะมันไม่จับวะ
ก็รถนี่รถน้องนี่
แม่ง
ผิดกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับป้ายทะเบียนก็ไม่ติดนะครับนี่กระจกหลอกจ่านี่ไงกระจกหลอกจากถามจริงมองเห็นนะ
กระจกหลอกใจอะไรกูไม่มีคุณเนี่ยกูไม่มีทะเบียนรถกระบะซิ่งไม่จับมั้งวะ
นี่รถผิดประเภทนี่รถ
แม่งเฮ้ยอยู่ดิโอ้ยแม่งหลายครั้งเลย
เย็นมึง
โอ้ไปคุยอะ
แม่งควรตี
ใจเย็นครับน้องน้องน้อง
ยอมรับมา
ใจเย็นนะครับผม
ฮัลโหลอะไรกูไม่คุยกับมึง
หนูมีความผิดอยู่นะหนูนะ
มีความผิดอะไรอ่ะกูมีความผิดแล้วมึงไม่ได้กุญแจกูได้ไงกุญแจกูอยู่ไหนกุญแจกูอยู่ไหนกูถามมึงว่ากุญแจกูอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้หนู
อยู่ที่จ่านี่ไง
ใจใจเย็นหนู
ฮะ แล้วมึงกุญแจกูไปได้ไงอ่ะ
อาจารย์
ของส่วนตัวกู
ไอ้น้องพูดดีๆนะรถเองก็ผิดหมดแล้วนี่นี่โอ้นี่ขยายล้อเลยไม่ผ่าผ่าล้อขยายมานี่หว่าผิดกฎหมายนะรถมึงอะ
ผ่าล้อผ่านี่ แม่ง หลายทีเนี่ย ไอ้เนี่ยพวกมึงเนี่ยตำรวจเนี้ยเนี่ยกูคุยไปจับใครก็ทันแม่งจับรถกูเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะโหลปั๊บฮัลโหล
หนูใจเย็นลูก
ฮัลโหล มันมีสิทธิ์ดึงกุญแจได้ปะ มันมีสิทธิ์ดึงกุญแจได้ปะ อ๋อไม่ได้มึงเอากุญแจกูมาเลย
อะไร
ก็พ่อกูบอกดึงกุญแจไปไม่ได้อะ
ทำไมดึงได้เอ้ยมึงอะไรมึงเนี่ย
มึงเอากุญแจมาเลย
ค่อยๆคุยหนูใจ
มันของส่วนตัวกู
ค่อยๆคุย
ก็บอก ก็กูบอกมึงแล้วมึงเอามาคืนเลย
มึงใจเย็น
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเยอะไปแล้วนะมึงเยอะไปแล้วนะ
ค่อยๆคุยลูกค่อย
ใจเย็น
อะไรวะ
ใจเย็นมึง
น้องอย่าห้าวนะน้องอย่าห้าวนะ
อย่าเข้าอะไรอะ
ฮะพี่มาคุยดีๆกับน้องนะ
แม่งโคตรรำคาญเลยเออไม่ได้อะมึงเอาออกมาเลยกูฆ่าใครตายยังฮัลโหล กูฆ่าใครตายยังฮัลโหล เออเหมือนใช่ไหมชอบสิ
เฮ้ยมึงผิดไปไปโรงพักเลยดีกว่า
ไปโรงพักอะไรอ่ะ
ไปไปโรงพักเลย
จ่าค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อย
เดี๋ยว มันไม่ได้หรอกครับมันผิดอย่างเงี้ยครับ
แม่งอะไรวะ
ไอ้หนูใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นค่อยๆคุยกับเขาเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่
ไม่ใช่ว่าดึงกุญแจได้ไงฮะดึงกุญแจมึงก็ตรวจดิมึงก็ตรวจตรวจทะเบียนนี่ตรวจอะไรนี่
เข้าใจ
จับมันเลยดีกว่า
ไม่ถ้าพูดกันดีๆก็จะให้ไปแต่ทีนี้ก็ไปด่าตำรวจเขาอย่างนี้ไม่ดีนะ
สารวัตร
ไม่เกี่ยวก็กระบะซี่เมียยังไม่จับอ่ะกูฆ่าใครตายยังฮัลโหล
ลูก
กูฆ่าใครตายยังครับฮัลโหล
เฮ้ยมึงอะผิดกฎหมายไปไปโรงพักเลยไปโรงพัก
ไปโรงพักเรื่องอะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จับดีไหมเนี่ยจับดีไหมเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าขอขอ
ก็พ่อกูบอกว่าดึงกุญแจออกไม่ได้อ่ะ
ขอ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 แล้วกันเนาะขอแล้วกันนะอันนี้ผมขอ
มันมันแต่มันไม่ได้หรอกครับมันทำผิดกฎหมายจริงๆ
ไม่อันนี้จะบอกเลยจริงๆปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไป
ปล่อยครับไม่ต้องปล่อยครับ
มันปากไม่ดีนะฮะสารวัตร
ปล่อยเรื่องอะไรเราก็มึงเอากุญแจกูมากุญแจกูอยู่ไหน
ผมว่าจับมันขังคุกเลยดีกว่า
กุญแจกูอยู่ไหน
เอากุญแจเขาอยู่ไหนกุญแจเขาอยู่ไหน
กูถามว่ากุญแจเป็นของส่วนตัวกู
กุญแจอยู่ที่ผมแต่ผมไม่ให้
เอาเอาคืนเข้าไปคืนเข้าไป
คืนได้ยังไงล่ะครับมันผิดกฎหมาย
แม่งอะไรหนาวะมึงเนี่ยเป็นตำรวจอ้วนพุงพุยอย่างเงี้ย
เอาคุยเขาแล้ว คุยเขาแล้ว คุยเขาแล้วคุยเขาแล้วคุยเขาแล้วเออเอาไปไปเดี๋ยวกลับบ้านเนาะ
ไม่กลับหรอกกูไม่กลับหรอกมึงมาพูดอย่างงี้มึงดึงกุญแจได้ไง
มันไม่ได้
เอา
ฮะ
ผมให้ไม่ได้
ดึงกุญแจมีข้อมูลอะไรอ่ะเออ
เอากุญแจให้เขามามา
แม่งตำรวจอุ้มผมพุงพุยอย่างเงี้ยมึงจับใครเอาได้วะ แม่ง
พี่ขอโทษขอโทษ
หลายทีนะโอ้โหนี่ตำรวจอ้วนพุงพุยอ้วนยังไงฮัลโหล แดกเยอะฮัลโหล
รวบแม่งเลยสัตว์รวบแม่งเลย ไอ้สัตว์จะปล่อยแล้วรวบแม่งเลย ไอ้สัตว์จะปล่อยอยู่แล้วพุงพุยพ่อมึงเหรอใครเหรอ ฮะพุงพุยมาฮัลโหลเหรอไอ้สัตว์
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ